แต่ว่าป้าท้อคือสิอยากคนอยากเดียว หนูว่าไปเย็นตัวอย่าง
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกับเช้าวันหยุดนะคะ ทุกคนเมื่อเช้านี้ตื่นประมาณแปดโมงเช้าก็ขับรถไปที่ร้านค้าไปดูผักไปดูมะเขือเทศ อยากกินตำถั่วทุกคนค่ะเบลก็เลยขับรถไปซื้อของมาไว้ก่อน ไม่รู้จะกินตอนไหนแหละแต่รู้สึกว่าอยากกินตำถั่วมากๆเลย ก็เลยขับรถไปร้านค้าได้ปลาทูมาแพ็คหนึ่งได้เห็ดมาห่อหนึ่งได้ถั่วมากำหนึ่งแล้วก็มีมะเขือเทศยี่สิบบาทมะนาวสองลูกสิบบาททุกคนมะนาวแพงมากตอนนี้แล้วก็ได้ไข่มาได้ทั้งไข่เป็ดมายี่สิบบาทแล้วก็ไข่ไก่อีกยี่สิบบาทมาทำกับข้าวให้ลูกเนาะแล้วก็ได้ผักชีลาวมากำหนึ่งทุกคนค่ะผัดผักชีลาวใส่ไข่เมื่อเช้านี้ให้ลูกกินนะทุกคนแล้วก็ตัวเราเองก็โดบกาแฟในจักน้อยนะคะเบลก็เลยนึกได้ว่าเราก็จะขับรถไปดูโรงสีว่าเขามีแกลบหรือเปล่าพอขับรถไปถึงอู้พอดีเลยเขากำลังสีเขาอยู่พอดีพอดีเลยค่ะทุกคนแล้วเบลก็เลยเอากระสอบไปให้เขาอ่ะเขาขายกระสอบละห้าบาททุกคนแกลบกระสอบละห้าบาทก็เลยซื้อมาห้าสอบแต่ว่าได้มาแค่สองเพราะว่าเขายังสีข้าวไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ตักไว้ให้ก็เลยเอามาก่อนสองสอบนะคะแล้วเบลก็จะมาปลูกผักด้วยวันนี้ได้ต้นหอมมาด้วยนะคะมันจะเป็นหัวหอมนี่แหละอ่าเราเอาหัวเขาอ่ะมาเสียบใส่ดินมันก็จะเป็นอ่าต้นหอมมาให้เรากินใช่ไหมเบลเอาจะปลูกแค่ไปอ่ากระถางเดียวเท่านั้นนะคะเพราะต้นหอมเบลก็ไม่ค่อยกินปานใดทุกคนค่ะก็เลยว่า ปลูกไว้แค่พอแบบเอาไว้ใส่ลาบใส่อะไรอย่างนี้ไงเมื่อวานน่ะแทบมองหาแดดก็ไม่มีเลยวันนี้แดดออกอู้ดีนะที่เบลตากผ้าไว้เมื่อคืนนี้พอดีเลยแดดออกก็เลยเอาผ้ามาใส่แดดพอดีพอดีเลยที่เบลปลูกไปวันนี้ก็จะมีต้นหอมนะคะแล้วก็จะมีเมล็ดผักที่ พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเบลก็จะทยอยปลูกให้เยอะๆเลยมีทั้งพวกสลัดวันนี้ปลูกเป็นคะน้าเบบี้คะน้าแล้วก็จะมีผักชีไทยทุกคนค่ะผักชีไทยที่เบลปลูกไว้ในล้อรถเนาะมุมล้อรถตรงนี้เบลก็ปลูกสลับปรับเปลี่ยนกันไปไม่ก็ขึ้นช่ายใบผักชีต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยก็จะปลูกประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีในกระถางอีกด้วยเป็นผักชีใบเลื่อยแล้วก็จะมีต้นหอมอีกกระถางหนึ่งเป็นกระถางเล็กนะคะดินที่เบลใช้วันนี้ก็จะเป็นดินอยู่ที่หลังบ้านแล้วผสมกับแกลบทุกคน ไม่ได้แบบว่าซื้อดินมาใหม่ แล้วก็บ่ได้เอาดินมาใหม่ ทุกคนเอาดินเก่า แต่เบลดินเก่าของเบลอ่ะ มันก็จะเป็นดินที่ว่ามันอยู่ข้างใต้กองหญ้า มันจะมีไส้เดือนอะไรอย่างนี้เยอะมากนะคะ แล้วเบลก็กำลังทำสวนอยู่ที่บ้านนะคะ ลุงกับป้าขับรถมาจากหนองคายสงสัยอ่าขับรถมาเล่นทางพี่เพิ่นก็เลยมาพี่พร้อมนะคะ แวะมาทักทาย say hello อะไรประมาณนี้ ส่วนป้ามาก่อนลุงแกขับรถไปที่ทุ่งนาไปหาป้าอีกคนนึงไปหาป้าแดงนะคะให้เอาเอาเมียมาถิ่มไว้นี่ <laughs> แล้วก็จะขอกับขับรถไปเฉยนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังทั้งแดดออกทั้งอะไรด้วย แต่ว่าดินเราดีมากเลยนะ ฝนตกชุ่มฉ่ำแห้ง แล้วก็ขุดง่ายมากๆเลยทุกคน เวลาที่เราขุดดินอ่ะก็คือเราต้องขุดดินไว้ก่อน แล้วก็เอาพวกวัชพืชออกให้ได้มากที่สุดนะคะ เวลาเราปลูกผักมันก็สิได้บ่อ่าแย่งธาตุอาหารผักของเราที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะ ปลูกผักปีนี้จะไม่ได้ลงงบประมาณเยอะเหมือนปีที่แล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าลงงบประมาณหลายเกินไปลองผิดลองถูกมันค่อนข้างที่จะแบบว่าหมดงบประมาณไปเปล่าๆเฉยๆทุกคน ปีนี้เบลก็เลยทำแบบ ง่ายๆเลยบ่ได้แบบว่าอ่าลงทุนอีหยังมากมายทุกคนค่ะซื้อแค่แกลบแล้วก็อ่าขี้วัว แต่ว่าแปลงผักอ่ะเบลหมักดินไว้แล้วตั้งแต่ตอนนู้นที่ทุกคนจำได้ไหมที่เบลเอาต้นกล้วยมาใส่แล้วก็จะมีเปลือกไข่ แล้วก็จะมีน้ำหมักผลไม้ที่มันมีทั้งกากน้ำตาลแล้วก็ อี เอ็ม ที่เบลหมักเข้าไว้ด้วยกันนะคะ เบลหมักดินไว้เป็นเดือนสองเดือนแล้วทุกคน แล้วก็มาขุดแปลงผักวันนี้ก็จะผสมแค่แกลบอย่างเดียวนะคะบ่ได้เฮ็ดอีหยังมากมายเลย เบลก็ทำตามภาษาบ้านๆนะทุกคนบ่ได้แบบว่าอ่ามีงบประมาณหลายคือคนอื่น คือการปรุงดินน่ะมันแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเราปรุงดินร่วนซุยดี แล้วก็แร่ธาตุอาหารเยอะ ผักมันก็งามแล้วก็โตแบบใหญ่แบบกว่าปกติอย่างเงี้ย เออโอเค อันนั้นมันได้สำหรับคนที่มีงบประมาณเนาะ การที่เราจะทำเกษตรทุกคนมีงบประมาณ มีความอดทน แล้วก็มีความสม่ำเสมอ อันนี้เป็นปัจจัยหลักในการทำเกษตรเลยนะ แต่สำหรับเบลเบลอยู่ที่บ้านนอกเฉยๆเนาะ ไม่ได้แบบอ่าเราทำแบบไปขายที่ตลาดหรือเป็นแบบเอาไปขายจริงๆจังๆนะทุกคน เราทำแค่ปลูกไว้กิน แบ่งขายได้เราก็แบ่ง แต่สำหรับผักเบลเบลไม่ได้ขายแพงทุกคน ยี่สิบสามสิบ เบลขายอยู่ประมาณนี้นะคะ นอกจากจะเป็นกะหล่ำที่เบลอ่าสามสิบอ่าสี่สิบห้าหรืออ่าสามสิบห้าอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นกะหล่ำเนาะ แต่ถ้าผักธรรมดาก็ไม่เกินนี้ ยี่สิบสามสิบ ไม่เกินนี้นะคะ ที่เบลขายเนาะ เบลก็เลย คิดว่าถ้าเราลงทุนเยอะไปมากๆเนี่ยมันก็บ่ได้แบบว่าอ่าเบลเองก็เก็บเงินไว้ทำหลายอย่างทุกคนลูกก็เพิ่งเปิดเรียนไปใช่ไหมแล้วก็อ่าไหนจะค่านู่นจิตปาถะของเราอีกก็เลยว่าถ้าเฮาแบบว่าควักเงินออกมาเยอะเกินเบลก็บ่ไหวทุกคนเบลก็เลยว่าเอาเอาเท่าที่ได้แล้วกันใจเบลนะเบลก็อยากปรุงดินให้มันแบบงามซื้อแบบอ่าเขาเรียกอะไรขุยมะพร้าวหรือมูลไส้เดือนอะไรอยากซื้อคือกันเด้ทุกคนแต่ว่าเนาะมันก็แพงๆสอบนึงยังไงเนี่ยหลายบาทอยู่เบลก็เลยยังไม่ได้เฮ็ดปานใดก็เลยว่าเอาเอาแบบเท่าที่เราทำได้ดีกว่านะคะแปลงผักของเราปีนี้ก็จะเต็มไปด้วยแกลบนะคะเพราะว่าเบลได้แกลบมาหลายเติบเบลก็เลยสิอ่าใส่แกลบๆเนี่ยมันหลายๆเลยทุกคนเพราะว่าดินมันจะได้โป่งๆนะมันจะได้แบบรากของผักของเรามันจะได้แทรกแซงลงไปในดินอ่ะอ่าดีหน่อยมันจะได้แบบสะดวกสบายมีคนแบกทางไปให้อะไรประมาณนี้นะคะส่วนต้นถั่วพูของเราเบลดึงออกแล้วเพราะว่าแมลงลงเยอะมากแล้วก็มีแค่ใบไม่มีอ่าฝักให้เรากินเลยทุกคนเบลเพราะว่าค้างมันเตี้ยมันก็เลยบ่ค่อยได้ตะเกียกตะกายขึ้นไปหลายปานใดเบลก็เลยดึงออกให้มันเบิดเลยทุกคนค่ะแล้วก็จะอ่าตากดินไว้แล้วก็จะหาน้ำหมักผลไม้อ่ะมาใส่เพื่อที่จะให้ดินมันมีธาตุอาหารเจริญเติบโตให้ดีกว่านี้นะปีนี้เบลจะปลูกผักแค่แปลงผักแล้วก็ข้างบ้านเท่านั้นทุกคนข้างบ้านมุมที่มีอ่าต้นพริกอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็หน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเบลก็จะปลูกแต่ข้างหลังหรือข้างๆบ้านเบลไม่ปลูกแล้วนะทุกคนเพราะว่าดูแลไม่ทั่วถึงเบลจะรีบปลูกผักให้เสร็จสัก สองสาม วันเนี่ยให้มันแล้วนะคะอ่าเราจะได้ไปทำหน้าร้านของเราให้เสร็จมันจะได้เปิดอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวของเราให้มันทันอ่าเดือนธันวาเนาะทุกคนธันวามกราจังซี่อ่ะเปิดไปเรื่อยๆมันก็น่าจะดีกว่าเนาะทุกคนเนาะให้มันแบบว่าเป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะส่วนส่งออนไลน์แล้วก็อาทิตย์ละครั้งพอเนาะมันจะได้แบบว่าอ่ารวมออเดอร์มาเยอะๆอาทิตย์หนึ่งอ่าทำสักวันสองวันเนี่ยมันได้ส่งเลยแบบนี้ก็เป็นการแบ่งเวลาที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเนาะส่วนแปลงผักสองแปลงเนี่ยเบลยังไม่เคยเอาเขาเรียกอะไรต้นกล้วยหรือน้ำหมักอะไรมาใส่เลยนะคะก็เลยว่าเดี๋ยวจะขุดดินไว้ก่อนแล้วก็จะเอาน้ำหมักผลไม้ที่เบลเคยทำไว้ตั้งนานแล้วแหละแล้วก็จะเอา อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลผสมใส่ด้วยใส่น้ำเข้าไปแล้วก็มารดเขาไว้สักประมาณ สองสาม วันแล้วเราค่อยเอาแกบมาผสมเนาะมันก็น่าจะได้เหมือนกันนะคะน้ำหมักผลไม้ก็เริ่มจะหมดแล้วแหละคิดว่าเดี๋ยวจะได้ล้างถังแล้วก็หาผลไม้มาใส่ผลไม้ก็จะเป็นอ่าที่เรากินนี่แหละทุกคนผักเอ้ยผลไม้เอ้ยเอาเทใส่เอาน้ำใส่แล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็อ่า อี เอ็ม นะคะใส่เข้าไปอย่างละฝาสองฝาคนให้มันเข้ากันเนาะหมักไว้เป็นปีสองปีนู่นแหละมันถึงจะได้ใช้หรือหกเดือนก็ได้แล้วแต่นะคะแต่เบลก็หมักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่เบลเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แหละก็เกือบสองปีแล้วนะที่เบลหมักไว้ก็ยังใช้ได้อยู่คือกลิ่นไม่ต้องพูดถึงเลยแบบที่สุด กลิ่นแรงมากลุงเบลอ่ะแกมาใช่ไหมแกแกก็เลยถามเบลว่ากินอะไรทำไมเหม็นจังนะคะแต่ว่ามันก็เป็นธาตุอาหารที่ดีต่อดินมากๆเลยเด้อน้ำมักอ่ะทำสวนเสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงทุกคนค่ะตอนนี้เวลาเวลาเที่ยงแล้วเบลอ่ะให้หลานไปสั่งน้ำปั่นมาไว้นะสามแก้วนะลุงพร้อมป้าพร้อมเบลน้ำนะคะเป็นมะพร้าวปั่นสักขอกสักเขียวอีหยังก็ว่ากันไปลุงมาแกมาไม่ได้ค้างคืนนะคะทุกคนค่ะเขาแล้งกับบ่กินน้ำเพิ่นอ่ะอย่ากลัวว่ามีจะมีคนไปขโมยปลาแกเลี้ยงปลาไว้อยู่ที่หนองคายทุกคนเลี้ยงปลาไว้กลัวว่าเขาจะไปขโมยปลาแล้วก็เลยรีบกลับแต่ว่าแวะมาเฉยๆขับรถผ่านมาเล่นขี่รถมาเล่นซื่อๆนี่แหละทุกคนค่ะวัยเกษียณก็จะประมาณนี้เลย <laughs> บ่มีเบียก <laughs> เนี่ยแวะจะมาเอาหลานไปเลี้ยงอีกแล้วทุกคนค่ะก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้
โอเคเขามาฝังเสาใส่นี่เฮ็ดเป็นหม้องจอดรถหน่อยนึงนะ
อืม
ต่อไปอีกเอาโกงม่วงออกจังเฮ็ดศาลาใส่วางหันคือสิงามเนาะว่าเฮ็ดให้มันเป็นคือยังมีแนวนั่งเพิกไปจังซี่แหม
อืม
อืม
คือต้นม่วงวะ
เออแบบว่าเอาเฮ็ดเป็นคือยังเฮาเป็นซ่านนั่งจังซี่แหม
อ๋อ
เออเออเออ
แม่เออให้มันเหลียวเห็นทางหลังเฮาจังซี่นะ
มันสิบ่แดดร้อนกว่าเราล่ะ
อ๋อโกงม่วงออกเนาะบ่บ่นี่ล่ะ
บ่บ่ต้องออกบ่ได้บ่
นี่ก็เทือกไปเลยครับไปเลยเฮ็ดก็เฮ็ดเหรอ
มันมีผีหลอกเนี่ย
หึ
มันมีผีหลอก
จั่งใดว่าซั่นน่ะ
หนูฝันเห็นผีหลอกอยู่โกนนี่ล่ะ
อ้าวไปแล้วนี่
เอาหนูฝัน
เป็นจั่งใด
อันหนูในความฝันหนูมันว่า
เออ
หนูนอนหลับลงจังไดจังอันหนูเฮ็ดอันนอนตีสองมันบ่
อืม
หนูนอนหลับลงจังไดจังอันฝันฝันบัดนี้นี่ฝันว่าเจ้าของยืนอยู่ในครัวแล้วก็หันไปหาโกห่วงแล้วมันสิเป็นที่ยังตาพึบมึงเห็นไหมแล้วหนูก็ได้ตกใจหนูก็ได้ตื่นขึ้น
โอ
จะไปบอกให้ยายเตยฟังยายเตยมึงอยาเด้อบ่แม่นพระราหูมาอั่นผีหลอกมึงบ่ใส่เล่าแห่งเงินผูกคอตายอยู่กกม่วงกกนี้ซั่นกูสิฟันทิ่มกูสิฟันทิ่มหนูว่า
้ มันแห้งบอกไปแห้งไปอีก แห้งไปอีกคนมา
กู เออกูสิฟันกกม่วงกกนี้ทิ่มปะโถจะมาหลอกกูแทนนะว่ากูเป็นเจ้าของบ้านเด้อเหรอวะหนูว่า
ปาจะโดดไปเนี่ย
เดือนที่แล้วมั้งสองสามอาทิตย์ที่แล้ว
เออ
ฝันก็ว่าบ่ได้เบิ่งหนังเด้ก็ว่าเจ้าของบ่ได้เบิ่งหนังบ่ได้เฮ็ดหยังก็มีตั้งแต่เฮ็ดหมูแล้วแล้วหนูก็ให้ผัดหมูผัดหยังหนูก็ล้างของแล้วหนูก็ไปนอนมาอาบน้ำนอนยังเดี๋ยวยังจับตาพึบเดี๋ยวใส่เฮาหนูว่าปัดโธ่เนาะกูฟันทิ่มเด้อมึงมาหลอกกูเด้อเนาะกู
เออ
คิดหลายสิ
เป็นเจ้าของบ้านนะหนูว่า
คิดหลายสินี่นะ
อืม เว้าหยอกกันกับยายเตยมึงอย่าเด้อ
เออ
พระราหูผูกคอตายอยู่เลยหนูว่ามีผีสิงแท้กกไว้กกนี่หนูว่า กกไว้กกนี่ผีสิงคักๆหนูว่าอืม
ยังมาบอกแบบนั้นอีกว่าเตี้ยเนี่ย
อืมมึงอย่ามึงอย่าเด้อหนูว่าสิฟัน
โอ้ หาเลี้ยงหาเลี้ยงฟังคนเมืองซื่อนี่ล่ะ
เออว่าหมู่เขาอยู่ใน YouTube ว่าตัดทิ้งเลยถ้าไม่สบายใจ
เออก็ยังปวดทางไป
มันก็สิบ่สบายใจบ่เจอก็สิบ่ได้ตัดทิ้งเบิดติอืม
ออกจากนี้ก็สิมาอยู่ต้นมะพร้าวอยู่บัดที่นี่
แต่ว่าอั่นโอ้บักพร้าวสิฟันนี่ดีแล้วมันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บเนาะ
บ่ทราบอืม
เฮ็ดจั่งใดก็บ่แซ่บ
ไปหาละ <laughs> กินหมาก กินน้ำมันเล่น
โอ้ยหาแนวอื่นมาปลูกเนาะตา ตัดออกเอาอั่นบักสีดาแล้วเอามาปลูกยาวๆไปอู้ได้ขายอยู่แล้ว
ปลูกเอง
แม่นอยู่เบียว
ปลูกไว้อยู่นั่นหาหกต้นหาต้น
ธิดาฮัด ต้นมะเงาะนะ
หกเจ็ดกับตัวนี้งอกมีแล้ว
นี่เลยวะ
งอกอยู่สองต้นพุ่นอยู่ข้างหลังสองต้น
มะพร้าวนั้นไม่ได้กินดอก มะพร้าวไม่ได้กินดอก
บักทุเรียนสองต้นบักเงาะสองต้น
เออ ปลูกไปหันละ
พออีเบียวมัน
บักลิ้นฟ้านี่กำลังงามข้างหลัง
มันเฮ็ดขายนะพอมันมันออกรถมันเฮ็ดขายเห็นมันลง
บ่บอกกันสีดาน่ะเป็นตะปลูกว่ามันโลละยี่สิบบาทเนาะกูขอมาซื้อซื้อเทื่อละสามละสี่โอ้ยได้เงินเด้
อืม
เพราะว่าเห็นอันนั้นอันนี้มันลงขายนะก็สิว่าแล้วแต่เฮ็ด
เฮ็ดเลย เดี๋ยวมันดี เชื่อ
บักสีดามันบ่ได้สิมันห่อเอาซื่อมันบ่ได้ยากนะ
เงาะเนี่ย
มาแรงฝันนะมึงมาจ่าฟันกูเด้อสิว่าอีก
หนูบ่ย้านเด้อ อีหลีหนูอยู่ผู้เดียวหนูด่าเบิดเด้อ สมมุติว่าเฮาผัดหมูอยู่เห็นบ่
อืม
แล้วมันเหี่ย เหี่ยดูก็บ่ได้ว่าเป็นนำเจ้าของจักเม็ดดอก ก็ว่าป้าท้อคือสิอยากโพดอยากเดีย
ตีสิ อย่า
หนูว่าเป็นจังสิอยากโพดอยากเดียคือเหี่ยแม่งอยู่นี่แหละหนูว่า เศร้าเหี่ยเด้อ
โอ้ยปาก
เอาว่าอีหลีนะมันเศร้าเหี่ยก็สิอยากโพดอยากเดียจะเศร้าแม่ตะพื้ตะเพื่อไอ้หนูว่า สวนสวนอยู่ผู้เดียวหนูก็เว้าไปตะพื้ตะเพื่อนะเศร้า
เออ
อยากโคตรอยากเอ้าไปเข้าบ้าน
เหี่ยแล้วบัดนี้
บ่ว่าเจะของซุ่มซ่ามจักหน่อยเห็นบ่
ไป
สวัสดีค่ะตายยัง
ไปน้องคายกับตาไป
บ่ว่าเจ้าของซุ่มซ่ามจักหน่อยเห็นบ่
บอกบอกว่าเจ้าของจักเทียโทษผีตัวซะหมูหนูอยู่ในโทรศัพท์ตากับยายก็คงจะงงแล้วเนาะว่าทำไมพี่ถึงบ่นจังเลยนะ
เออ
ลูกตาลูกยายอยู่ข้างหลังมาพ่อยายจังกับยายยายก็จะอยากพ่ออยากเดียวแหละหนูว่า
อยากโคตรอยากเนี่ย
หมูหมูหนูว่าโอ้ยตากับยายก็คงจะสะดุ้งแล้วเนาะพี่นี่
อืม
อยู่ผู้เดียวบันเทิงค่ะเด้อหนูลูกนั่นเราไปแล้วเนาะ
เฮ็ดซะตัวติ
อืม
เฮียเนี่ยก็จมบ่
อันว่าสิไปวัดคือกันไปวัดจังสิ บ่ฝนตกกะอันนั้นลืมบ่อันนี้เฮีย กะลืมอันนี้จังซี่นะเออบ่ได้ไปดอกบ่ได้บุญดอกไปฮอดวัดได้บ่นี่ไม่ออก ไม่ออกมักฮอ
อืม
<laughs> ไม่ออกมักฮอสวัสดีค่ะตายยัง
ไปไหม ไปไหมกลับบ้านกลับตามีรถมาแล้วหนูเห็นรถไหม
เอออย่าว่าเป็นบาปลูกข่อยหลาย
เห็นรถไหม
ได้ปะ ได้ปะ
เอ๊ะ
เบิ่งหน้ามาเอาตามาให้ตาอยู่ คนละเบิ่งเนี่ย
เห็นแต่โทรศัพท์
อืม ว่ามันสิบ่ใหญ่นำเขา
อืมยังไง
ยังปีเลยว่าไงอีหลีเด้อเนาะ
เรื่องไปได้มาใหญ่อีหลี
ไงอีหลีโอ้คน
พี่แม่ว่า เออ
หลีกไปเลยว่าไงอีหลี
มันก็จะมาละเพิ่นว่าหนูด่าอีนิวเลยเอ้ยจะมาละ ไปไหมฮอดหมากูสุด
ก็นั่งเมาส์มอยสัพเพเหระกันไปล่ะค่ะทุกคนค่ะเบลเป็นคนอารมณ์ดีนะทุกคนเวลาที่แบบว่าญาติพี่น้องมาเนี่ยเป็นกันทุกคนนะพี่ชายที่อยู่นครปฐมยิ่งตลกทุกคนค่ะแล้วก็ความตลกเนี่ยมันมาตั้งแต่คุณตาเบลคุณยายเบลนั่นแหละทุกคนค่ะเลยสืบทอดกันมานัดตอนนัดนะมันก็เลยเป็นแบบนี้แล้วเวลาที่เรามาพบปะครอบครัวก็จะยิ่งหลายคนยิ่งจะสนุกสนานมากกว่านี้ป้าแดงอย่างเงี้ยทุกคนตลกตลกพูดขึ้นแต่ละคำนี่ขำจนได้ใช้แพมเพิร์สไปละ <laughs> ขำมากเลยนะแล้วก็เบลก็เล่านู่นเล่านี่ให้ลุงให้ป้าฟังนะคะเพิ่นมาเพิ่นกะมาเยี่ยมมายามแล้วก็นั่งเมาม้อยกันอยู่ศาลาแหละทุกคนศาลาตรงเนี้ยก็เป็นเหมือนศาลาที่แบบ เอาไว้ต้อนรับแขกเพื่อนมาญาติมาเนี่ยใครๆก็มานั่งตรงนี้เนาะเพราะว่าแต่ก่อนน่ะน้าเบลแกก็สร้างศาลาตรงนี้ขึ้นเอาไว้แบบแกมีลูกเล็กใช่ไหมเอาเลี้ยงลูกทุกคนแขนเปรใส่แล้วก็นั่งเลี้ยงลูกอยู่ตรงนี้นะพอแบบเด็กๆเขาเจริญเติบโตขึ้นก็ย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่อื่นไปอยู่กับสามีไปอยู่บ้านสามีบ้างแล้วพอไม่มีคนอยู่ศาลาตรงเนี้ยมันก็ล้างไปใช่ไหมปลวกมันก็ขึ้นลุงเบลก็เลยบอกว่าให้เอาน้ำมันเครื่องเก่าอ่ะมาเทใส่ตรงมุมเสาตรงนี้ให้มันรอบๆเลยเพราะว่าถ้าปลวกมันขึ้นมาด้านบนอ่ะพอมันได้กลิ่นน้ำมันอ่ะมันจะลงไปข้างล่างไม่ได้เดี๋ยวมันก็ตุยพอไอ้พวกข้างใต้จะขึ้นมาก็ขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ามันมีกลิ่นน้ำมันอ่าสุดท้ายมันก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยสักพักมันก็คงจะย้ายมาในห้องนอนเบลแหละเบลว่า <laughs> แต่ว่าห้องนอนเบลไม่มีไม้นะมันมีแค่ปูนใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูนเสาก็จะเป็นปูนละตรงที่ว่าเบลนอนอ่ะแต่ข้างหน้าหน้าบ้านหรือศาลาเนี่ยเป็นไม้หมดอนาคตอยากทำนั่นทำนี่เบลก็เล่าให้ลุงฟังว่าเออทำแบบนี้แบบนี้อันนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะคะทุกคนก็พูดคุยสัพเพเหระกันไปไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ถ้าญาติมาถ้ามาพาเพิ่นมานอนค้างคืนก็จะมีแบบทำกับข้าวกินกันอะไรอย่างเงี้ยนั่งเมาไม้ปาร์ตี้เนาะลุงเบลเป็นคนอารมณ์ดีวัยเกษียณแต่ก่อนแกทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลทุกคนค่ะแล้วก็อ่าเกษียณแล้วนะทีนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเพิ่นก็ขี่รถเลาะเด้บัดทีนี้ทุกคนมาหาหลานเอาหลานไปเลี้ยง <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้เด้แต่แกไม่ได้เอาไปหรอกทุกคนค่ะก็พาขับรถไปเล่นเฉยๆแล้วก็อ่ะพากลับไปส่งคือเก่านะคะแต่ว่าก็บอกไปอยู่เด้ว่าจะพาไปตลาดซื้อเสื้อผ้าใหม่บ่เด้มันจะเอาลูกเข้าไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ <laughs> นั่งอยู่สักพักหนึ่งลุงเบลก็กลับนะคะเพราะว่าแกบอกว่าเดี๋ยวจะมันจะมืดจะค่ำซะก่อนแล้วเบลก็จะออกไปส่งของด้วยเบลถามลุงแล้วว่าจะค้างคืนไหมแกบอกว่าไม่นะคะแกบอกว่าจะไปเบิงป่านั่นแหละเดี๋ยวกลัวว่าจะมีคนขโมยเบลก็เลยว่าโอเคถ้าค้างคืนก็คืออ่าต้องอยู่คนเดียวสักพักก่อนเด้เพราะว่าเบลจะออกไปส่งของนะคะเบลจะไปซื้อหมูมาทำแคบหมูด้วยนะคะคืนนี้ก็สิยาวไปยาวไปเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ออกไปส่งของแล้วช่วงประมาณ บ่ายโมงทุกคนค่ะไปถึงบ่ายสองเนาะพอส่งของเสร็จเรียบร้อยข้างๆไปรษณีย์จะมีร้านอาหารตามสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวพร้อมตามสั่งพร้อมก็ได้พาเด็กๆแวะมากินข้าวเพราะเราเองก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยทุกคนค่ะน้องนากินก๋วยเตี๋ยวเบลก็กินก๋วยเตี๋ยวส่วนพี่อนานั้นกินผัดกะเพราทุกคนอดีตเนี่ยเป็นคนชอบกินผัดกะเพรามากๆเมื่อนี้สั่งเป็นกะเพราไก่ไม่ใส่พริกเลยน้องอนาก็จะเป็นมาม่าเหมือนเดิมเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะเป็นเส้นมาม่าส่วนเบลก็กินเส้นหมี่เหลืองนะคะฟันไม่ผอมวันนี้ก็เออไม่กินต่อไปแล้วค่อยลดไม่เป็นไรละ <laughs> ทำไมกับข้าวประเทศไทยมันต้องอร่อยมากเบลไม่เข้าใจเลยทุกคนมันบ่แซ่บบ่ได้ติ <laughs> กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเลยเนี่ยไม่ได้เหรอมันทุกอย่างมันมันอร่อยไปหมดเลยนะทุกคนมันแบบ เป็นอย่างก็เย็นต้องกินแซ่บแท้อยากรู้เหมือนกันแม่ค้าเนี่ยทำไมถึงทำกับข้าวอร่อยจังเลย <laughs> ทานข้าวเสร็จแล้วก็ขับรถไปซื้อหมูที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะได้ของมาเรียบร้อยก็ขับรถกลับบ้านเนาะทุกคนทางกลับบ้านเบลวันนั้นที่เบลมาถ่ายฝนมันยังตกอยู่ใช่ไหมวันนี้ข้าวมันเป็นสีทองแล้วนะคะก้อนเมฆวันนี้สวยมากทุกคนพี่อดินอ่ะเขามองก้อนเมฆว่าเป็นรูปหมาส่วนเบลมองก้อนเมฆอ่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นเหมือนสะพานมันมันสวยดีนะเบลก็เลยจอดรถพาลูกดูก้อนเมฆก่อนก่อนที่จะกลับบ้าน
เหรอเหรอ
แม่
อดีตเห็นเป็นอะไร
มันแบบเนี้ย
เป็นหมาเลย
มันเหมือนหมาเลยอ่ะ
เป็นหมาเลย
ใช่
<laughs>
ตัวนู้น
เหมือนหมาเลยนะ
เดี๋ยวคิดดูก่อนมีอะไรอยู่
เหรอคะ โอเค
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนค่ะกลับมาบ้านตอนเย็นก็จะทำหมูเดี๋ยวเบลก็จะไปขุดแปลงผักต่อเอาไว้ให้เสร็จวันสองสามวันถัดไปเราจะได้ปลูกผักกันนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ